เสียงระเบิดสองลูกซ้อนที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีที่ทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งคนและเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสามนายกลางเดือนรอมฎอนก่อนผู้ก่อเหตุจะทิ้งใบปลิวรูปเสือดำและข้อความแสดงความรับผิดชอบในการก่อเหตุซึ่งถูกตอกย้ำอีกครั้งจากการยอมรับของผู้นำกลุ่มอย่างนายกัสตูรีมะโกตาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของกลุ่มพูโลรุ่นใหม่ จี ห้า ตรงกับที่นายกัสตูรีเคยพูดไว้ก่อนเดือนรอมฎอนว่าไม่ยอมลดความรุนแรงเพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการญิฮาด และฝ่ายไทยไม่ได้มีข้อตกลงหยุดยิงกับพูโล อย่างที่ได้หารือบนโต๊ะการพูดคุยสันติสุขระหว่างฝ่ายไทยและกลุ่ม บี อาร์ เอ็น และย้ำชัดอีกครั้งผ่านบทสนทนาที่ตอบคำถามสื่อมวลชนว่าการก่อเหตุครั้งนี้ไม่ได้ต้องการให้ฝ่ายไทยเชิญร่วมโต๊ะเจรจาเพราะพูโลจะไม่เข้าร่วมหากรัฐไทยตั้งเงื่อนไขว่าต้องเจรจาภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญไทย เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นจากฝีมือของกลุ่มที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยสันติสุขครั้งนี้และมีการแสดงความรับผิดชอบออกมาอย่างเปิดเผยในมุมมองของอดีตประธานประชาสังคมชายแดนใต้แสดงความคิดเห็นก่อนหน้านี้ว่าการพูดคุยสันติสุขมีความจำเป็นที่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกกลุ่มตรงกับความเห็นของครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์มัสยิดเกลือเซะที่เห็นว่ากลุ่มผู้คิดต่างทุกส่วนต้องร่วมกัน
คิดว่าในเรื่องของการพูดคุยมีความสำคัญมีความจำเป็นนะครับคิดว่า มิติความร่วมมือนะครับในเรื่องของรอมฎอนสันติเนี่ยมีความสำคัญ นะครับ พูโลเองเนี่ย ไม่แน่นะต่อไปอาจจะมีพูโลด้วยหรือกลุ่มอื่นๆด้วยที่เข้ามาอยู่ใน ในกระบวนการพูดคุย
ผู้เห็นต่างเองก็ก็คุยกันนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยควรที่จะ ช่วยกัน ลดคนละก้าวเพื่อหาจุดร่วมกันที่จะทำให้ พื้นที่เนี่ยลดความรุนแรง
แต่โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเชื่อว่าเหตุการณ์รุนแรงจะไม่กระทบต่อการพูดคุยเพราะทั้งสองฝ่ายที่ตกลงหยุดยิงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงที่มาจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
แต่ว่าในกระบวนการสันติสุขนะครับของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าตรงนี้เราจะยังคงเดินหน้าต่อไปครับ
ในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนรอมฎอนแม้จะไม่เกิดเหตุรุนแรงที่บ่งชี้ว่าเป็นการก่อเหตุจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ตกลงหยุดยิงแต่ในช่วง สิบ วันสุดท้ายที่มักเกิดเหตุรุนแรงมากขึ้นเกือบทุกปีก็เป็นสิ่งท้าทายทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นจากมือที่สามเพื่อป้องกันข้อตกลงรอมฎอนสันติภาพที่ยังคงเปราะบาง ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน